อ๋อ
มอไซค์หลบ
เออ
ใส่ ไอ้เติ้ล
ฮะ
นั่นกุญแจตู้
เอา เอาใหม่สิล้วงอีกแล้ว
เออ
ไอ้เติ้ลกุญแจบ้าน
อ๋อ
ไอ้เติ้ล
ฮะ
กุญแจรถ
เอาไอ้เว้ย
โอ้โหรถเสียฟิล์มเขานั่นนะ ไอ้ชิบหายดิ
แม่โยนมาหน่อยแม่โยนมาหน่อยแม่โยน
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมู่บ้านมึงมีอย่างนี้อีกเยอะเลย
มึงจะเชื่อกูไหม
ทำไม
ตั้งแต่ตาปูให้หวยถูกบ่อยนี่เป็นอย่างนี้ทุกคน
กูมาอยู่แถวเนี้ยได้ไม่เกิน7 วันหรอก
ทำไมเติ้ล
ทำไมเหรอ
กูบ้า
เอา
เติ้ลสตาร์ทเครื่อง เดี๋ยวไม่ทันน้ำค้าง
เฮีย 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 เฮียไอ้เฮีย
เฮ้ยไอ้เวร มึงด่าอะไรเล่า
สตาร์ทเครื่องนี้
สตาร์ทใหม่เดี๋ยวกูทำเสียงใหม่
เอาทำ
ความไม่ความ ความไม่ความ
ไอ้พอ ไอ้เวน
รถมันเสียงท่อมันใหญ่
กูขอฟังเสียงแบบเสียงรถวัดได้ไหม
คุณพ่อ
รถวัด
รถวัดดวงนี่แหละ
เอามึง
เสียงวัดดวง
อ่ะพร้อมนะพร้อมนะอ่ะ
เฮ้ยสังฆทาน ขอบริจาค
โอ้
ไอ้สมชายแกมนามไอ้ชิบ รถมันพ่อมึงสังฆทานสังฆเทศสังฆทานสัตว์สิ เนี่ย
ไอ้ห่าทำไมกูรู้ดีเธอ
เดี๋ยวไม่ทันน้ำค้าง
พร้อมยัง
แม่ เอ๋
ปิดเลย
เฮ้ยกิ่งไม้ลง
เฮ้ย
เฮ้ยกิ่งสายไฟลง เฮ้ยกิ่งอำเภอลง
เอ้ยกิ่งอำเภอหลบทำไม
หลบทำเหี้ยอะไรอำเภอ
หลบไปก่อนเดี๋ยวมันเสียวตา รถเลี้ยวซ้าย รถเลี้ยวขวาเฮ้ย รถขึ้นสะพาน รถลงสะพาน ทางลูกหลัง
ไอ้จันเบรกเบรก
ทาง
ไอ้จันเบรกเบรกไอ้จันเบรก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ชิบหาย
เร็วเฮ้ย ทางเรียบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ไอ้แนท มึงได้กูแล้วมึงรู้ไหมเนี่ย ตาในซอยกิ๊ก
ไอ้เจ้า
มึงได้ยิ้มเหมือนกันนะ
แล้วก็เอวดีเป็นกระต่ายเลยพวกคุณนะ
ไม่เบาเหมือนกันนะ
พ่อเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหปวดท้องเลยนี่
ไอเวียนตดโล่งเลย
7.8 ลิตรเอาขึ้นมาเร็ว
ขึ้นมา เออ
รถเลี้ยวซ้าย รถเลี้ยวขวา ขึ้นสะพาน ลงสะพาน
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โห
มาขับมาขับ ทางลูกหลัง
จับกูไม่ โอ้โห
ทางลูกหลัง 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 ทางลูกหลัง
โอ้ยเว้ย
สู้ว่าสู้ดีสู้สี่กันซับ
ยัง
แม่งให้กูสองสิบนี่แหละ
สองสิบไหนอีเห็ด
จะให้กูรับหรือจะให้กูลุก
โอ้ยน้อยใจอีเห็ดสดน้อยใจ
เอาเร็วไปไปมาที่
เร็วเร็วเร็วปิด
เฮ้ยเจอวัดยกมือไหว้
ขาถูก
เจอศาลเจ้า
ไหว้ เฮ้ยไหว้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 
วัดเหรอ
ซอกกะลี
อ้าวไหว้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 
อะไรอ่ะ
แม่กูเป็นกะหรี่
ไปเลย
กูเรียกว่าแม่กูนะจ้า